พารวยสวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 28 ตุลา 2567 ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย หรือว่าก่อนหวยออกเนาะพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ 10 อาจารย์ เอ้ย 15 อาจารย์ 15 สำนักได้อพี่น้องเด้อ เอา บ่การเสียเวลา ก็มาเริ่มกันเลย พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอขึ้นมาไว้แต่จดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขเด่นหรือว่าเลขจับคู่ที่มันชนกัน เฮาก็จดไว้ ก็เอามาแนมมาพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแลนำกันพี่น้องบาดนี้ มาดูมาแลนำกัน มาเริ่มกันเลยจากปู่ขอนแก่น ปู่ขอนแก่นนี่เลขติดเลขวิน 3 4 5 6 7 บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 เน้น 4 รอง 3 ส่วนจับคู่บนล่างเนี่ยก็คือ 45 46 47 35 36 37 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 946 237 ปู่เน้นให้ 46 37 สองคู่สองหางเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายคู่หลายหาง ตัวกันตัวรองก็อย่าลืม เพราะว่าเลขของปู่มันก็บ่หลายคู่เด้พี่น้อง เลขบนล่างนี่หกคู่เนาะพี่น้อง บนล่างหกคู่ไปกลับ เป็น 24 คู่พี่น้อง บนล่างไปกลับ ไปกลับนำพี่น้อง เลขปู่บ่ได้ปักหลัก พี่น้องจดเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ หรือว่าแคปหน้าจอเอา เอา ต่อมากับพ่อบ้านสวนตำลาวพี่น้อง พ่อบ้านสวนตำลาว บนล่างวิ่ง 5 กับ 0 เด่น 5 รอง 0 ส่วนจับคู่ในหลัก 5 ก็คือ 54 56 57 58 ถ้าหลัก 0 ก็คือ 04 06 07 08 เลข 3 ตัวก็ 854 958 พ่อเพิ่นมาเน้นให้ 54 กับ 58 ได้อพี่น้อง สองคู่สองหาง เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเนาะ ไปกันต่อ เสียงพัดลมดังเวินๆ เอา เริ่มปิดพี่น้อง เอาของเซียนบ้านนา เซียนบ้านนาหนึ่งเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าเลขมันออก 0220 เนาะ แต่เพิ่นเลขวิ่งเพิ่นเข้า 2 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮารูดเอาก็คือได้บนล่าง เลขติดเลขวิน 4 กับ 5 เลขติดเลขวิน 4 กับ 5 1 2 3 วิ่ง 4 กับ 5 เน้น 4 รอง 5 เอ้า เน้น 4 รอง 5 คือเน้นตัวเดียวกันแท้ครับ ปู่ขอนแก่น ปู่ขอนแก่นกับ 3 กับ 4 เน้น 4 อันนี้ 4 กับ 5 เน้น 4 เอา บ่มา 4 ซะบ่บาดนี้ 51 52 53 41 42 43 เลขสามตัวนี่ก็ 342 853 เพิ่นก็มาเน้นให้ 53 กับ 42 พี่น้อง เน้นทั้งติด 4 ทั้งติด 5 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองก็จะเริ่มเลขกันบ่ได้หลายคู่ หกคู่คือกัน เอา ต่อมาปู่โคราชบนล่างเก้าคู่พี่น้อง ของปู่นี่ก็ให้วิ่ง 2 กับ 3 เน้น 2 รอง 3 ตัวเน้นของปู่ก็ติด 2 แล้วพี่น้อง นี่ตัวเน้น 82 72 62 นี่เป็นตัวเน้น เป็นตัวเด่น รองลงมา 83 73 63 รองลงมาอีกก็คือ 84 74 64 เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องของปู่โคราชเด้อ ที่มักหลัก 7 หรือว่ามักหลัก 8 หรือมักหลัก 6 นี่เนาะพี่น้อง เฮาก็พิจารณาเบิ่ง อันนี้หลัก 8 นี่หลัก 7 หลัก 6 นี่ พี่น้องมักหลักใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง อาจารย์ไก่นี่ 7 กับ 8 เน้น 8 81 82 84 85 86 71 72 74 75 เน้น 84 กับ 75 เลขสามตัวนี่ 085 174 เลขสามตัวกับตัวเน้นคนละตัวเนาะพี่น้อง คนละตัว เอา แล้วแต่พี่น้องเฮามักชอบตัวใดก็ได้ อาจารย์เพิ่นเน้นให้จังใดก็เอาจังซั่น เอา ต่อมาของช่างคม ช่างคมนี่เลขฝันตัวเก่าตัวเดิมเด้อพี่น้อง 114 นี่ ของช่างคมนี่วิ่งรูด 3 กับ 4 เน้น 3 รอง 4 เลขประกบก็คือ 6 7 8 จับคู่นี่ก็ 36 37 38 46 47 48 เพิ่นก็มาเน้นให้ 37 38 เลขสามตัวนี่ 938 นี่เป็นตัวเน้น ตัวรอง 047 นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือของช่างคม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา บนล่างไปกลับเด้อ อย่าลืมบนล่างไปกลับ เซียนเขมราฐ เลขติดเลขวินบนล่าง งวดมื้อหนึ่งของเพิ่น 012 นี่มันมา 02 เด้ ของเพิ่นมา 02 บนล่าง เลขติดบนล่าง งวดมื้อหนึ่งของเพิ่นมาบนล่างเด้ ของเพิ่นงวดนี้ได้ 678 ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็หามาใส่นี่ได้ 678 นี่ เพิ่นจับคู่ให้นี่ 64 แล้วก็ 82 74 84 นี่ เพิ่นจับคู่ให้แค่สี่คู่สี่หาง ปู่ 07 มื้อวันศุกร์เข้าบนล่างเนาะพี่น้อง 02 20 เข้าบนล่างเลย งวดนี้ปู่ให้ 9 กับ 0 เน้น 9 งวดที่แล้วปู่ก็ได้ตัวเดียวนี่ 9 กับ 0 แต่ปู่มาเน้น 0 เข้าบนเข้าล่างเลย ถ้าโลด 39 49 59 30 40 50 31 41 51 ปู่เน้นติด 9 39 49 59 ตัวกันตัวรองก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แต่งวดมื้อหนึ่งเข้าตัวเน้น มื้อวันศุกร์เข้าตัวเน้น เซียนผาสุก เซียนผาสุก เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่ 8 กับ 7 บนล่าง 8 กับ 7 นี่ ส่วนเลขสามตัวบน 078 409 498 เป็นตัวเน้น ส่วนล่างนี่ก็ โอ้ย ล่างท่านบน สองตัวบนนะพี่น้อง 78 09 98 เป็นตัวเน้น ส่วนล่างนี่ 70 84 08 84 เป็นตัวเน้น 84 เป็นตัวเน้น ลาวพัฒนาเลขมีที่มา งวดมื้อหนึ่งก็เข้าแต่เลขวิ่ง เข้าแต่ 2 6 กับ 7 เน้น 6 61 62 63 64 68 71 72 73 74 เพิ่นเน้น 64 กับ 72 ส่วนเลขสามตัวนี่ 364 572 พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เอา ลาวพัฒนาเซียนมืด เลขติดเลขวินกับ 2 กับ 3 5 6 7 บนล่างวิ่ง 2 กับ 3 เน้น 2 35 36 37 25 26 27 เพิ่นมาเน้นให้ 36 กับ 27 ส่วนเลขสามตัวนี่ 027 แล้วก็ 036 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลักร้อยเพิ่นเอา 0 มาเลย หลักร้อยของเพิ่นคือ 0 ของเซียนมืด เบิ่งหลักร้อย 0 เพิ่นสิมาบ่ อาจารย์สลองนี่ 7 กับ 8 เน้น 7 75 05 95 4 เอ้ย 84 15 45 ส่วนเลขสามตัวนี่ 275 284 เพิ่นมาเน้นให้ 75 84 15 เน้นสามคู่ ตัวซ่าสีเป็นตัวเน้น เอา นี่ของแอดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง 6 กับ 7 เด่น 7 รอง 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 68 69 60 78 79 70 เลขสามตัวนี่ 079 368 เน้น 68 กับ 79 พ่อสวัสดิ์วิ่ง 0 กับ 2 จับคู่กับ 04 05 06 07 08 25 26 27 28 เลขสามตัวนี่ 807 604 เพิ่นมาเน้นให้ 04 07 08 27 28 เน้นห้าคู่ เลขเก้าคู่ เน้นห้าคู่ ตัวรองสี่คู่ เอาของเซียนหยวนเด้อพี่น้อง ของเซียนหยวน เพิ่นให้วิ่ง 8 กับ 4 จับคู่นี่ก็ 02 03 83 84 85 94 95 แล้วก็ 10 ตัวกันของเพิ่นนี่ 11 กับ 13 เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกัน เพิ่นมาเน้นให้ 03 83 84 แล้วก็ 94 ตัวเน้น เน้นสี่คู่พี่น้อง เลข 10 ตัวเน้นสี่คู่เด้อ รวมทั้งตัวกันเป็น 10 คู่ เอา หมดแต่ตัวพี่น้อง 15 อาจารย์ 15 สำนัก หมดละ เอา พี่น้องเฮาก็สิเบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะ 15 อาจารย์ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเด้อ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา พี่น้องเฮามักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ เอา มื้อแลงพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ สวัสดีครับผม